สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะ ผมอิงและคุณก็อยู่ในรายการรีวิวของผมอีกเช่นเคยนะฮะ ตอนเอ่อคลิปนี้นะฮะ ผมจะมารีวิว หมวกรักโลกนะฮะ รักโลกยังไงนี่ ไงไม่ใส่ถ่านแต่เป็น solar sell แทน นี่ฮะ เอ๊ ตรงนี้เป็นแดดนะฮะ ต้องใช้แดดค่อนข้างแรงนะฮะ ถึงถึงมันจะหมุนนะฮะ ถามว่ามีลมไหม มีนะฮะ แต่ไม่ได้แรงมากนะฮะ พอให้คุณ เย็นนะฮะ พอให้เหงื่อของคุณเย็นขึ้นมานะฮะ ซื้อมาในราคาร้อยกว่าบาทนะฮะ อืม ราคาก็ไม่ได้มากนะฮะ เป็นหมวกธรรมดาที่มีพัดลมติดนะฮะ เยี่ยมไปเลย อย่างเฟี้ยว ว้าว ผ้าอย่างดี แล้วตรงนี้ก็จะเป็น พลาสติกนะฮะ พลาสติก ใบพัด ใบพัดก็จะเบานะฮะ เบามาก ก็ต้องเบาเป็นธรรมดาอยู่แล้วนะ ถ้ามันหนักมันก็จะไม่หมุนนะฮะ อย่าง อย่างเละอย่างเท่นะฮะ ไง สำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะฮะ สวัสดีฮะ